สุณีข้าวหมูแดงเจ็ดสิบนะคะ
เปลี่ยนมาใช้ถุงหิ้ว แอล แอล Hero ใส่อะไรก็ขายดี
กว่า หก ทศวรรษที่กลิ่นหอมของน้ำราดหมูแดงยังคงต้อนรับผู้คนที่ย่านตลาดพลูทางรถไฟกรุงเทพนี่คือข้าวหมูแดงแม่สุณีตำนานข้าวหมูแดงที่เริ่มต้นจากหาบเล็กๆริมถนนก่อนกลายมาเป็นร้านดังประจำย่านต่อสูตรลับความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่เคยเปลี่ยนหัวใจของร้านอยู่ที่หมูแดงและหมูกรอบหมักด้วยเครื่องเทศและน้ำปรุงสูตรเฉพาะย่างด้วยเตาถ่านไฟกำลังดีจนได้หมูแดงหอมหวานกำลังพอดีและหมูกรอบหนังบางกรอบเสียงแตกทุกคำน้ำราดคาราเมลสีน้ำตาลเข้มเคี่ยวจากน้ำซุปและเครื่องเทศจนเหนียวข้นรสหวานมันเค็มลงตัวเมื่อราดลงบนข้าวสวยร้อนๆคลุกกับไข่ต้มและกุนเชียงที่ทำสดใหม่จึงกลายเป็นข้าวหมูแดงที่สมบูรณ์แบบวันนี้แม้แม่สุณีผู้ก่อตั้งจะไม่ได้ยืนขายเองแล้วลูกชายและลูกสะใภ้
ริม ส่ง แต่ ยัง
คงสืบทอดรสชาติและวิธีทำอย่างเคร่งครัดตั้งแต่การหมักย่างไปจนถึงการเคี่ยวน้ำราดให้หมูแดงทุกจานมีรสชาติอร่อยเหมือนวันแรกที่เปิดร้าน
เพื่อ
ชื่อร้านสุณีข้าวหมูแดง ปีนี้ปีที่ เจ็ดสิบ นะคะ พศสองสี่เก้าแปด เราใช้น้ำซอสที่เคี่ยวด้วยเอวเล้งแล้วก็ผสมงาบดใช้เตาถ่านทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการย่างหมู หมูแดงจะมีกลิ่นลักษณะ เอ่อ ความหอมของของถ่านโกงกางนะใครที่อยากลิ้มลองรสชาติดั้งเดิม
อือ ๆ ๆ ๆ
เอ่อ สูตร เจ็ดสิบ ปีแท้จริงนะคะ ไม่ว่ากรรมวิธีการทำโดยการใช้เตาถ่านนะคะ หรือน้ำซอสที่มีสูตรดั้งเดิมจริงๆ ลอง ลองมาลิ้มลองดูมาเปรียบเทียบกันนะ เพราะว่าเราประณีตในการทำแบบดั้งเดิมจริงๆ ก็อยากให้อนุรักษ์เอาไว้ แล้วเราก็ เอ่อ อยากให้แชร์ ความอร่อยถึงทุกคนด้วย ต้องลองมาชิมดู แล้วก็บรรยากาศตรงนี้จะเป็นริมทางรถไฟตลาดพลูสมัยรัชกาลที่ห้านะคะรถไฟเส้นนี้เป็นดีเซลรางนะคะ
อืม ครับ
ต่างจาก บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นะคะ เอ่อ เปิด หกโมงเช้า ปิด สองทุ่มครึ่ง จะเปิดทุกวันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็มี
อืม
Delivery ใคร ใครอยู่ไกลก็ลองโทรมานะคะ แล้วก็จะส่งให้ได้นะคะ
อืม
ค่าส่งก็ตามระยะทาง
ร้านไหนๆก็ได้ใช้ถุงหิ้วฮีโร่แน่นอนค่ะ เพราะหยิบง่าย หยิบสะดวก ใสสะอาด ออเดอร์เยอะแค่ไหน หนักแค่ไหนก็เอาอยู่ ได้มาตรฐานทุกถุง ถุงหิ้วฮีโร่ เหนียวใส ใส่อะไรก็ขายดี